สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะมาบอกวิธีการปลูกเก๋งจีนนะคะ การปลูกเก๋งจีน การปลูกเก๋งแอปเปิล อันนี้ก็คือเก๋งจีนทับทิมนะคะ ลูกของเขาก็จะเหมือนทับทิม วันนี้เราหลังจากที่เราทดลองปลูกนะคะ อันนี้ก็คือ2อาทิตย์ ก็10กว่าวันนะคะ ก็จะเห็นอย่างนี้นะคะ ก็คือว่าเราจะได้ต้นที่แข็งแรงนะคะ การปลูกเก๋งจีนแอปเปิลและเก๋งจีนทับทิมก็คือลักษณะเดียวกันนะคะ ก็คือว่าถ้าเราอยู่ในที่แคบๆ ต้นของเขาก็จะหงิกงอแบบนี้นะคะ แล้วก็จะทำให้ต้นไม่อวบไม่อ้วนด้วยนะคะ เพราะว่าที่ของเขาแคบ แต่ในความแคบข้อดีของเราก็คือจะได้เก๋งจีนที่มีกิ่ง สั้นๆนะคะ เยอะแต่ว่าถามว่าถ้าอยากเน้นสวยงามและเน้นลำต้นอวบอ้วนนะคะ ก็ต้องปลูกพื้นที่กว้างๆ อันนี้เราลองหักทิ่มนะคะ รอบๆข้างก็เริ่มโตแล้วก็กิ่งของเขาใหญ่ขึ้นด้วย นี่ดูระยะใกล้ๆนะคะ ใหญ่มาก อันนี้เราปลูกด้วยกระถางสี่เหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันดีกว่าค่ะ การปลูกต้นไม้กระถางก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่ในวงแคบ เราก็จะเห็นแค่นี้นะคะ การเจริญเติบโตบางครั้งเหมือนหยุดชะงัก แล้วก็ลำต้นไม่สวยคดงอนะคะ แต่ถ้าเราปลูกในที่กว้าง นะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ก็คือเขายาวได้สัดส่วนแล้วก็ไม่หงิกไม่งอนะคะ แล้วก็ลำต้นใหญ่ อันนี้ก็คือข้อดีของการเลือกกระถางให้เหมาะกับต้นไม้นะคะ เก๋งจีนแอปเปิลแล้วก็เก๋งจีนทับทิมก็คือปลูกตามแนวนอนนะคะ เพราะว่าเขาการแตกกอเขาก็จะเป็นตามตุ่มนี้นะคะ ตุ่มข้างๆก็จะแตกไปเรื่อย แล้วก็จะแตกเมื่อแตกไปเรื่อย แล้วเขาก็จะวนนะคะ รอบกระถางเต็มสวย อุปกรณ์ในการปลูกของเรานะคะ ก็คือมะพร้าวสับรองก้นกระถางนะคะ1ส่วน ดินปลูกแคคตัส แต่ถ้าเราผสมเองเราก็ใช้ขุยมะพร้าวทรายแล้วก็ดินร่วนนะคะ ผสม3อย่างเข้าด้วยกัน แล้วก็โรย แล้วก็พีทมอสนะคะ หินภูเขาไฟ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยดีกว่าค่ะ การปลูกต้นไม้วันหยุดทำให้เรามีความสุขนะคะ แล้วก็เพลิดเพลินในการดูแลต้นไม้ สูตรต้นไม้จริงๆไม่ใช่สูตรตายตัวนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ความใส่ใจดูแลของเรา ถ้าเราใส่ใจดีดูแลดีต้นไม้ของเราก็จะงามนะคะ โรยให้เต็มกระถาง แบบนี้นะคะ หลังจากนั้น เราก็ โรยได้บนสุดด้วยพีทมอส การใช้พีทมอสก็คือจะทำให้รากของเขาเดินดีนะคะ เมื่อรากเดินดีเจริญเติบโตได้ดี พอต้นเขาโตเขาก็จะหาอาหารใต้ล่างในส่วนผสมดินที่เราผสมเองนะคะ โรยบางๆ อันนี้ เราก็ใช้ปริมาณไม่มากนะคะ โรยแค่พื้นผิวหน้า ถ้าเป็นก้อนเราก็บีบนะคะ ถ้าถามว่าใช้พีทมอสล้วนได้ไหม ถ้าพื้นที่กว้าง อันนี้ก็คือพีทมอสส่วนใหญ่จะค่อนข้างมีราคานะคะ เราก็ใช้แค่ ล่อรากให้เดินดีแค่นั้นก็พอนะคะ แล้วก็ใช้ส่วนผสมอื่นๆก็สามารถเจริญเติบโตได้นะคะ อันนี้คือสูตรที่เราทำแล้ว ต้นอวบอ้วนนะคะ แล้วก็รากเดินดีมาก เรามาเริ่มลงปลูกกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็เอาหินภูเขาไฟออกก่อนนะคะ ถ้าปลูกในกระถางเล็กเราก็ใช้หินภูเขาไฟรองก้นนะคะ แล้วก็ใช้พีทมอสเพราะเนื้อที่ของเขาแคบ แต่ถ้าเราปลูกพื้นที่กว้างเราก็ใช้มะพร้าวสับแทนนะคะ เพื่อประหยัดต้นทุน เห็นไหมคะไอการปลูกพื้นที่แคบเราจะเห็นความแตกต่างก็คือรากของเขานะคะ คือเส้นขาวๆแบบนี้นะคะ คือรากเขาพร้อมจะเกาะพร้อมจะเจริญเติบโต แต่ว่าพื้นที่เขาคับแคบก็เลยไปไม่ได้นะคะ ไปต่อไม่ได้ เราก็ใช้มือนิ้วตะกิดนิดนึงนะคะ ปลูกให้ลอยๆพื้นผิวนะคะ เพื่อที่ รากของเขาจะได้เดินดี แล้วก็หักกิ่งเลยนะคะ นี่ กิ่งของเขาถึงจะสั้นแค่นี้แต่รากของเขาเดินดีมากเห็นไหมคะ ฉะนั้นเราก็เอามือกรีดตรงร่องนะคะ หันหัวไปทางทิศเดียวกัน ปลูกครั้งแรกปลูกลอยๆนะคะ บางคนมีปัญหาเรื่องปลูกแล้วทำไมตายเก๋งจีนเก๋งแอปเปิล เก๋งทับทิมปลูกทีไรตายทุกที คือครั้งแรกเราปลูกลอยๆก่อนนะคะ เพื่อว่าไม่ให้ต้นฝังลงดินถ้าฝังลงดินบางครั้งก็เกิดอาการเน่านะคะ เรายอดแล้วก็ไหนๆเราก็ปลูกแล้วเราก็ทิ่มไปเลยค่ะ อันนี้ยังเด็กอยู่ แล้วก็ปลูกแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็โรยด้วยหินภูเขาไฟ โรยบริเวณต้นนะคะ แบบนี้ รดน้ำให้ชุ่ม การปลูกมุมด้านนี้ก็คือว่าเดี๋ยวพอเขาโตเขาก็จะลามไปถึงด้านนี้นะคะ จนครบ เราก็เลือกมุมสวยๆให้เขาคืบคลานได้หนึ่งมุมนะคะ รดให้ชุ่มเลยค่ะ แล้วก็ปลูกครั้งแรก 7 วันแรกนี้เราไว้ในร่มก่อนนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ การปลูกเก๋งจีนแอปเปิ้ลและเก๋งจีนทับทิม วิธีง่ายๆ ขั้นตอนเดียวกัน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ